สวัสดีทุกคน ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้อะไรทานกันคะ
วันนี้มาทำข้าวต้มแห้งอบหม้อดินกันค่ะ
ขั้นตอนแรกจะใช้เป็นเครื่องปรุงอบหม้อดินของ lobo นำไปหมักกับเนื้อสัตว์ก่อนหรือว่านำมาผัดเลยก็ได้นะคะ
จะ
อย่างวันนี้ก็เลือกใช้เป็นหมูสับกับกุ้งค่ะ
ผัดจนสุกแล้วก็ตักออกมาพักไว้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปมาทำน้ำซุปกันค่ะ วันนี้ก็จะเลือกใช้ซุปผงรสไก่ของ lobo อีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำซุปเดือด ก็จะตักน้ำซุปแยกไว้ถ้วยหนึ่งส่วนน้ำซุปที่เหลือในกระทะเนี่ยเราก็จะนำข้าวลงไปผสมเพื่อให้ข้าวมีรสชาติขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะ
ส่วน แต่
แค่ไม่ให้ข้าวจับตัวกันเป็นก้อนก็พอแล้วค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้ม วันนี้จะใช้เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของ lobo
ขอเติมพริกกับกระเทียมนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวเรามาจัดเซตข้าวต้มแห้งของเรากันค่ะ จริงๆ ทุกคนเลือกใช้เป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะโรยกระเทียมเจียวตามด้วยผักชีค่ะ
เดี๋ยว ทุกคนเลือกใส่ผักได้ตามชอบเลยนะ
เสร็จแล้วทุกคนข้าวต้มแห้งของเราเป็นไง น่าทานไหม
จริงๆ แค่มี lobo ก็ทำอาหารได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่า lobo ใครทำก็อร่อย
ปกติน้ำจิ้มข้าวต้มจะเป็นเต้าเจี้ยวเค็มๆใช่ไหมทุกคน วันนี้เราลองเอาน้ำจิ้มข้าวมันไก่มา adapt ใช้แทนอะปรากฏว่ามันเข้ากันได้ดีสุดๆเลย
พิกัดหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์
อยากให้ทุกคนไปลองทำตามกันดูนะ